คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเจมี่ไดมอนด์นะหรือว่า JPMorgan นะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับ Bitcoin รวมถึง Altcoin และเราจะพาไปส่องกองทุนชื่อดังนะครับผมว่าเขา มีอะไรกันบ้างนะเผื่อที่จะได้เป็นโอกาสเป็นไอเดียอะไรบางอย่างสำหรับเพื่อนๆก็เป็นไปได้นะครับโอเคแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับช่วยผมหน่อยนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นที่ทางเจมี่ไดมอนด์ก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของที่เขาให้สัมภาษณ์เนาะในเป็นอีเวนต์นะครับผมของสถาบันการเงินระหว่างประเทศในวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเขาก็ได้พูดถึงนะว่าเขามองว่า Bitcoin นะครับ มัน worthless นะครับหรือว่ามันไร้ค่านะครับผมก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งเจมี่ไดมอนด์ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบ Bitcoin อยู่แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าแบบเอาที่คนจำได้เลยนะที่เขาออกมาบอกว่าใครก็ตามที่ซื้อ Bitcoin ในทีมงานของเขาหรือว่าพนักงานที่ JPMorgan เนี่ยจะโดนไล่ออกนะครับผมไม่รู้ว่าพูดจริงพูดเล่นนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็ทำให้คนจำได้นั่นเองนะฮะก็ล่าสุดนะก็ได้ออกมาตอกย้ำว่าไม่ได้เชื่อใน Bitcoin นั่นเองในอีเวนท์ที่ผ่านมาเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคำพูดของเจมี่ไดมอนด์เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin อยู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็บอกว่าลูกค้าของเขาเนี่ยก็มีความต้องการในเรื่องของ exposure หรือว่าเข้าถึง Bitcoin อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาคือถ้ามีลูกค้าที่ต้องการทาง JPMorgan ก็จัดการให้ได้นั่นเองอันนี้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ว่าเฮ้ยJPMorgan จะไม่ช่วยลูกค้าสมมุติถ้าลูกค้าต้องการ Bitcoin ก็จะไม่ทำอะไรให้อะไรแบบนี้คงจะไม่ใช่แบบนั้นเนาะก็ถ้าลูกค้าต้องการยังไง JPMorgan ก็จัดการให้แต่ทางส่วนตัวของ Jamie Dimon ไม่ได้ชื่นชอบ Bitcoin นั่นเองนะแต่ก็ทางนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Bitcoin นะเป็นแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเคทีนี้เราพูดถึง Jamie Dimon เนาะขอมาดูในเรื่องของตัวTwitter นะครับผมของ Documenting Bitcoin เนาะเขาก็บอกนะครับผมว่าโอเคแหละตอนนี้ Bitcoin เนี่ยใหญ่มากกว่าทั้ง 3 แบงก์ยักษ์ใหญ่ที่สุดในอเมริการวมกันซะอีกนะครับผมก็คือมี JPMorgan Bank of America แล้วก็ Wells Fargo นั่นเองนะ Bitcoin เนี่ยมีอยู่1 trillion แล้วนะครับผม1ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่า30ล้านล้านบาทแล้วนั่นเองนะก็ถือว่าตอนนี้คึกคักอยู่มากๆนะครับผมสำหรับ Bitcoin ในช่วงนี้นะครับรวมถึงล่าสุดนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ TechDev นะครับผมถ้าใครเข้าไปติดตามเนี่ยก็จะเมากาว <laughs> เมากาวอยู่พอสมควรนะฮะเขาก็เอาชาร์ตมาให้กับเราดูแล้วกันเนาะว่า โอเคแหละถ้ามันเป็นไปตามปี 2017 Market Cap น่าจะประมาณแบบนี้ประมาณนั้นหมายถึงว่าอัตราการเติบโตของตอนปี 2017 นะถ้าเอามาปะเอามาแปะแล้วก็เทียบดูเนี่ยในปีนี้มันก็จะเติบโตประมาณสัก 4-5 trillion นั่นเองนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่า Bitcoin จะไปถึงเท่าไหร่นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาวิเคราะห์กันเองละกันนะครับแต่มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นในเรื่องของ อันนี้นะครับอันนี้เขาได้พูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้าง น่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของใครหลายๆคนเหมือนกันเนาะเพราะว่า โอเคแหละตอนนี้ Bitcoin ก็กำลังเติบโตค่อนข้างแรงเนาะแล้วก็ altcoin ต่างๆเนี่ยอาจที่จะนิ่งๆทรงๆ หรือว่าลดลงช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่า หลายคนก็ขายเอาคอยไปถือ Bitcoin เพราะว่า Bitcoin ในช่วง Q4 ต้องยอมรับว่ามีโอกาสเติบโตที่ค่อนข้างสูงเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่รู้ว่าจะสูงจริงหรือเปล่า หรือว่าผมอาจจะคิดผิดก็ได้ หรือว่าหลายคนอาจจะคิดผิดก็ได้ ยังไงไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมนะครับ ผมไม่ใช่ financial advisor นะครับ ไม่ต้องเชื่ออะไรผมนะ แต่อันนี้ก็เอามาให้ดูว่าโอเค ถ้าคือสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เอาคอยเนี่ยเหมือนแบบเหมือนสึนามิอะครับ อันนี้เขาเปรียบเทียบเห็นภาพเลยนะ เหมือนเวลาที่เกิดสึนามิใช่ไหมทะเลเนี่ยมันก็จะดูดหายไปเลยนะฮะ มันต้องหายไปก่อน ก็เหมือนเอาคอยตัวนี้ที่ถูกดูดกลืน และหลังจากนั้นก็คือจะเป็นสึนามิประมาณนั้น ก็ทำให้เราได้กาวคึกคักอยู่มากๆนะฮะ แต่ก็ลองดูแล้วกัน แต่ก็ผมคิดว่าต้องรอให้ Bitcoin มัน peak ๆมากๆก่อน อาจที่จะเป็น all time high ขึ้นไปแล้วอะไรหรือเปล่า ถึงที่จะเม็ดเงินต่างๆ ถึงเริ่มที่จะไหลออกจาก Bitcoin แล้วก็มา altcoin นั่นเองนะ ในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ละกันนะครับ อาจที่จะ ใช้หลักการของคุณจอยก็ได้ที่แบบ50 เป็น Bitcoin คือในพอร์ตอ่ะ50%เป็น Bitcoin แล้วก็25 25 เป็น large cap แล้วก็รองลงมาเป็นmid cap small cap อะไรก็ว่ากันไปเนาะ50 25 25 นั่นเองนะ หรือว่าจะใช้แบบอาจารย์ตั้มที่เขาได้ไลฟ์วันนี้ดีมากเลยเนาะเข้าไปดูด่วนเลยนะฮะ เป็นในเรื่องของการ DCA ซึ่งเห็นภาพชัดมากๆ หลายคนก็มองว่า เฮ้ย เราจะซื้อ Bitcoin ชอบ all in หรือเปล่า หรือว่าจะ all in ดี หรือว่าจะแบ่งไม้ซื้อ แล้วซื้อช่วงที่มันราคาสูงๆเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไง มันจะได้กำไรอยู่หรออะไรแบบเนี้ย DCA ตอบโจทย์นะสำหรับมือใหม่ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับซื้อทุกเดือน เอาประมาณว่าเงินเดือนออกก็ซื้อแบ่งมาซื้ออะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่เลวนัก แล้วก็เป็นเรื่องที่ดี ผมคิดว่าแบบนั้นนะเราลองเข้าไปดูที่คลิปของอาจารย์ตั้มวันนี้ได้เลยนะ มีไฟล์ Excel สวยงาม มีกราฟ ให้เราดูได้เห็นภาพชัดเจนมากๆนะฮะ มือใหม่เข้าไปดูด่วนเลยนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้ที่น่าสนใจกันบ้าง เป็นในเรื่องของล่าสุดนะครับผมนักลงทุน ก็เป็นกองทุนชื่อดังเลยแหละนะครับผมก็คือA16Z นั่นเอง หรือว่า Andreessen Horowitz นั่นเองนะครับ ล่าสุดก็ดึงตัววิศวกรจาก Facebook ทั้งสองคนนี้นะ ที่เขาทำตัว Novi Crypto Wallet นะครับ หรือว่าตัวเหรียญดีมานะ ดึงไป ทำที่ A16Z <laughs> หรือว่าเขาผมคิดว่าเขาน่าที่จะดึงเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของแบบคือดึงเข้าไปเนี่ยก็จะไปเป็นCTO นะครับผมแล้วก็ CISO นั่นเองหรือว่า Chief Information Security Officer นั่นเองนะก็ ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าเอ้ยจะมีอะไร น่าสนใจเกี่ยวกับ A16Z หรือว่ากองทุนอันนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าเรา อยากรู้ว่าเขาเข้าไปทำอะไรนะครับผมก็เขาได้ออกมาบอกนะว่าเหตุผลที่เขาโอเคไปจอยทีม A16Z เนี่ยหรือว่ากองทุนยักษ์ใหญ่อันเนี้ยก็คือโอเคแหละจะไปช่วยให้ในเรื่องเกี่ยวกับพวกพอร์ตอะไรของพวกเขาเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอร์ตของ A16Z เนี่ยมีอะไรกันบ้างเผื่อที่เราจะได้เป็นไอเดียเนาะว่านักลงทุนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่บริษัทนี้เขาลงทุนอะไรกันบ้างนะครับผมก็ถ้าเราดูเนาะมี Uniswap AVAX Filecoin นะครับ Near MakerDAO Arweave นะครับ Celo Compound Rally มี Rally ด้วยนะ น่าสนใจมาก Rally เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Social Token นะครับหรือว่า อะไรอะที่เป็นโทเค็นให้กับ Content Creator สามารถจะไปสร้างเหรียญตัวเองได้อะไรแบบเนี้ยเนาะ นะครับผมเขารวบรวมมาให้เราที่เว็บไซต์Messari นะถือว่าดีมากๆนะครับ ก็เนี่ย Rally นะครับผมCelo เนี่ย ICP นะครับ Solana นะครับ Compound MakerDAO Keep Arweave Uniswap ซึ่งถ้าเราสังเกตดูส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมันจะเป็นอะไรอะถ้าเราดู <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็น smart contract เป็น smart contract อันนี้นะครับผมจะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอ เปิดให้ดูนิดนึงเผื่อไม่เห็นกันนะฮะอันนี้นะครับผม smart contract อันนี้ ส่วนใหญ่เป็น smart contract นะแล้วก็ รวมถึง DeFi ต่างๆ ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Uniswap นะครับ MakerDAO Compound นะครับผมก็มี smart contract แล้วก็มี Decentralized Exchange นั่นเองหรือว่า DeFi นั่นเองนะก็เราลองศึกษาข้อมูลต่อสำหรับโปรเจกต์ต่างๆ เหล่านี้ดูอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างสำหรับเราก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียกันไปนะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมรวบรวมมาให้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับค่ำคืนนี้ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ